กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับแม่อุดรโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ทางช่องเลยเด้อค่ะเด้อเป็นแนวทางจากทางช่อง สอบจังตามบ่มากระพานเนาะค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมาเยือนมาฟันธงโค้งสุดท้ายกับคุณแม่เพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่วันนี้ตามเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมสำหรับผู้ชอบจังเอาบ่มากระพานค่ะหาซื้อน้ำเบิดสู่ตัวก็สิซื้อบ่ไหวดอกพี่น้องเลือกเอาตัวเฮามักเนาะหรือว่าสิเอาตัวเพิ่นเน้นกับพิจารณาเบิ่งมื้อนี้ละสิให้คุณแม่เพิ่นเน้นแขนแขนเน็กเน็กก่อนเลขสิออกแล้วเดี๋ยวเขาไป สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
แม่อุดร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้า
คุณนั่นก็ยังมาแล้วงอกงอก
เออ
อยู่
เป็นหยังทากันไปคุยกันไป
รอ
จ้า
ละเมื่อนี้
ครับรออยู่ครับผม
โอ้อันถูกเบิดก็บ่บอกนะ
เอายับออกมาหันก็ได้น่ะ อันนาขี้
อืม
เอาถุงนั่นยับออกหันก็ได้ตัว เออหอยไปทั้งฝุ่นก็ได้
เป็นหยังอัน
เออ
เป็นดารอบรุ่นซื้อทูบมาไว้ให้เมื่อวานกับถวายวัดเบิดตี
นี่ล่ะ เออเออ กันนาทูบบ่มี
เห็นปะ
บ้านนี่ทูบ
ก็ยังวะ
สั่งมาเป็นร่างพี่น้องถวายไปสู้มองสู้วัด
อืม เอา
ทูบก็ได้
เอามันเห็นอยู่บ่ยังมาเห็นลูกพระในลูก
ยับเข้ามาอีกทีเออยับเอ้
ขยับมา
พี่ลูกพระอันนี้นู่
ยบังเต็มๆเลยบาดเนี้ย
ลูกพระ
พอดี
นี่แหม่ก็ตั้งมองนี่แหม่
นิ้ว นิ้วขยับมาข้างหน้าพี่เลยเออ
อืม
เออ ตั้งใส่
กล้องมันหลายกล้องครับผม
เออ มันหลายกล้อง
ครับ
ให้เอฟมิ
อืม
บรรยากาศแบบสดๆนะครับ
นให้ได้ด้วยเนี่ยเด้ออีพ่อเอ้ยแม่เทวดาพ่อเทวดาก็ดี
แม่อุดรเพิ่น
ญาท่องค่ำพุ่นเด้อ
ฮะ
ชื่อเพิ่นน่ะญาท่องค่ำพุ่นเด้อ
ยาท่องข้ามอยู่น้ำแม่นี่บ่
แม่น
บาด
เออเพิ่นก็สิให้ร่างระเบิดตัวเทิงเทวดาตัว
เป็นตาหางตามีแต่เนาะยาทองคำลูกหลานเบิกทองคำเบิกสมบัตินี่เป็นหยัง
ญาท่องค่ำญาท่องค่ำ
ฝันบ่หันนี่
โอ้ยฝันดีคักแต่ว่าหันจับเป็นตัวยังบ่ทันได้อยู่
บ่แม่เอ้าคือว่าจับบ่ทันได้
เอ อแม่ว่ามันสิออกตัวอันเฮาเริ่มแรกหั่นล่ะ
อ
อืมื
ม
เอาเป็นหยังบานเลขสองหารหยังคือเพแว่อยู่หน้าหน้าขี้บาด
นั่นเห็นแต่จุดเทิงหน้าผากเฮาได้บัดนี้
<laughs> เห็นอยู่ว่าข้างในบ้านนี่เอา
เตี้ยเอาเอาเป็นสิให้
เออ
เอาก้มลงสิก้มลงเอาผมออกผมผมผมหน้าขี้อ่ะเอาผมออก
ตัวนี้ตี้ขนกิ้งลูกฮะ อืม มันตัวเก่าหรือตัวใหม่แม่บาดเนี่ย
เอาผมออกไปทางหลังเอาผมออกไปทางหลัง
อืมอืม อ๋อผมไปทางหลัง
ผมผมเอาออกไปทางหลังเออบานสิให้ลูกแนมเบิ่งอ่ะ
มัน อืม
หันหน้าไปพุ่นนะขี้เออ
แม่อุดรเรามีเส้นเลย
เลขสองนี่ยังเพ้อเบื่ออยู่วังหน้าขี้นางลงน่ะ
อืม
อืม แม่สิเห็นเลยเห็นบ่คันเลขนี่
แม่น
สิบ่ฝันคือเขาดอก
บ่
บ่มีสูตรคือเขาดอก
แม่น
เขาเอิ้นเลขเทวดาบ่แม่
ให้เบิ่ง แม่นเอานั่นน่ะเด็กสองอันลูกเบิ่งดูเอาออกไปหยังน่ะบาดนี้
อืม โตเขาบ่เห็นคือแม่แล้ว
เอา
อาถามก่อนว่าแม่ฝันบ่ตั้งแต่ปล่อยเลขไป
เอาเอ้แต่อันลูกไปหาอันปู่จันทร์แม่นบ่คือมื้ออื่นลูกสิไปหาปู่จันทร์แม่นบ่ในกลางคืนมื้อนี้มื้อนี้นะมื้อนี้คือมื้ออื่นมาลูกนัดกับปู่จันทร์แต่ในกลางคืนนี่ลูกอ่านแม่น่ะเนาะฝันว่าเขากำลังมาบอกเลขแม่
อืม จ้ะ อืม อืม จ้ะ อ
บอกเลขแม่บาดนี้เขาหลดเลขเขาเอาขึ้นมาลูกกำลังจับตัวเลขน่ะนะ
ื ม อืม
จับตัวเลขใส่กันต่อกันน่ะแม่ลูกกำลังต่อตัวเลขใส่กันน่ะนะ
อืม อืม
โดยโดยเป็นเพราะล่างๆเลยแม่
โอ้ เขาสิจับเลขต่อกัน
จับเลขต่อกันเลขสามตัวนั่นหันเป็นเพราะล่างๆนี่ตัวที่สามเนี่ยมันจำบ่ได้ซะได้เยอะเลยล่ะ เฮ้
<laughs>
จะเอาตัวไหนเรามาใส่ตัวที่สามอ่ะ
บัดสิรวยจำบ่ได้ติแม่
แม่หนูตื่นกันยังวะ
เอาเอาโตมันจำได้แล้วเนาะ
ตัวจำได้แล้วตัวที่สามมันตัวไหนหรือตัวอยู่ข้างลูกมันบอก
มื้อนี้เอาตัวเน้นแม่อุดรเด้ค่ะมื้อนี้เอฟซี
เห็น คือคักคือคักแท้
เขาจะดึงลอตเตอรี่แล้ว
อย่าถิ่มเด้อล่ะหนึ่งอันหกหนึ่งเกตเฮานะ
เน้นเลยเห็นบ่
แม่น
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
อันสามตัวแหม่หกหนึ่งเกตน่ะหกเกตหนึ่งน่ะ
ฮะ
หกของเฮาสามตัวน่ะแหม่
หกเจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่งเกตหรือหกเกตหนึ่งน่ะ
อืม
แม่นบ่มือที่แรกนั่น
จ้า
เออ
บาดนี้ตัวที่แม่ฝันว่าเลขมันต่อกันนะมันตัวใดแม่
อันตัวมันต่อกันแม่ดูเป้มันสิมาบ่ล่ะเลขเก้าน่ะมันเป็นเลขเก้าหรืออันเลขเก้าหรือเป็นเลขหกกับบ่ฮู้เด้อมันหกเกตเด้
อืม
มันหกเกตที่แม่ฝันน่ะมันเป็นหกเกตอะตัวที่สามมันนี่ติมันเป็นตัวใดแม่น่ะตื่นก่อน
อื
เออแม่หูเมียก่อนซั่นน่ะ
ม ก็เอาสองตัวนั่นแหล้ว
หกเกตนั่นเห็นหกเกตนั่นที่แรกน่ะหกเกตแต่ว่าตัวที่สามมันบ่เห็นซั่นไอ้บัดนี้
มันจำได้สองตัวเนาะ ค่ะ อืม
เออตัวที่สามมันบ่เห็นแล้วสิเอาอยู่ข้างลูกบ่นาขี้นะ
สองบ่
หรือเห็นเด็กสองตัวเดียวน่ะเออเห็นบ่น่ะสิซี้ให้เบิ่งน่ะ
อืมหกเจ็ดสอง
แม่น
คืออะไรล่ะ
นั่นน่ะฮะให้ซี้ให้เบิ่งบ่
บ่เป็นหยังเอฟซี
อ๋อไม่เป็นไรครับแม่
เขาบ่เห็นนำ
ไม่เป็นไร
อย่ามองปากกันอย่ามองปากกัน
ครับผม
เอาเอาสรุปว่าแม่สิเอาสองใส่
แม่น
หกเจ็ดสอง
แม่น
อืมลูกสิใส่แล้วเด้อบัดนี้
ใส่ตัวมัน
อืมมัน
ก็เห็นจังซั่นเนาะเออ
ค่ะ
นั่นน่ะมันมีตัวนี้ล่ะ
มักสุดๆมักตัวใดแม่
มักที่สุดมักเก็ตหนึ่งเก็ตหนึ่งหนึ่งเก็ตนั่นน่ะ
หนึ่งเจ็ดนะ
หนึ่งเก็ตเก็ตหนึ่งน่ะมักแห้งนั่นล่ะ
ลูกสิว่องไวเด้มื้อนี่เพราะว่าเขาสิเริ่มดึงลอตเตอรี่แล้วเด้คุณแม่
เออ นั่นน่ะมักตัวนี้มันสิได้ทันเขาบ่
ค่ะ เป็นจังใดมันดังแห้งตัวเนี้ย
ไว้บ่ฮู้แล้วมันสิทันเขาบ่ล่ะ
จังว่า
อืม
อยากดังอยู่ด้วยเนาะเลขตัวนี้
อยากดังมันตัว
อืม
แล้วตัวนี้ล่ะก็ยังว่า
เน้นหนึ่งเจ็ดนะคะ
นี่ล่ะ
สามตัวเน้นตัวใดแม่
ก็นี่หกเจ็ดหนึ่งนี่แหล้ว
หกเจ็ด
หกก็หันหัวลงไงเด้อหัวขึ้นหัวลงเด้อเด็กหกก็ยังบอกอยู่
อ่า
เด็กหกหันหัวขึ้นหัวลง
เป็นเก้าเจ็ดหนึ่ง
แม่น
อ๋อค่ะ
นั่นล่ะ อืม
หันหัว
ต้องหันหัวขึ้นหัวลงหัวใบ
ไว้ หกเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง
แม่น แม่นบ้านนี้
มักนะแม่อุดรดึงได้เลย
แม่ เออบ้านนี้แม่นั่นว่า หนึ่งเกตนั่นมันเป็นเด็กหนึ่งก็ได้
ค่ะ
กะลงไปว่าสองตัวน่ะหนึ่งหนึ่ง
อืม
นั่นล่ะ
ตัวเก้าติแม่
ตัวข้าวอีหยังหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ฮะคนชิงแม่ลูกก็ได้คนชิงแม่ลูกก็ได้ไหม
มันออกไปเที่ยหนึ่งแหละ ตัวเก้าตัวเลขมันออกหนึ่งหนึ่งไปเที่ยหนึ่งแหละ
หนึ่งหนึ่ง เออ
โอ
ตัวข้าวอีหยังเดียวนี่
้
หนึ่งหนึ่งคนชิงลูกก็ได้บาทนี่ เอาเบิ่งไงเป็นอย่างอ่ะตัวแม่มันขนชิงลูกก็ได้บาท
เออ หรือสีมาตัวนี้บอกมันออกไปเที่ยหนึ่งแล้ว
เฮียกัน ไว้มันก็ออกได้บ่เห็นบ่มันออกอ่ะมันก็ออกอีกได้
มันสิกลับมาออกอีกมันมา อืม
มันสิไปฮู้เด้อ คำภาษาคำว่าเป็นหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดมันมีเท่านั้นล่ะเลขเบิ้ลน่ะ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดเนาะ
แมน
อ่าสำหรับผู้มักเบิ้ล
ผู้มากเบิ้ล
เลขสัญจรได้ไหมวันนี้
นั่นน่ะสัญจรนั่นน่ะมันสิออกมาว่าให้เบิ่ง
อืม
ถ้าเบิ่งตัว สิว่าแม่อุดรเป็นบ้าอีกล่ะ
<laughs>
ไม่ก็จังว่านี่แหล้ว
ของแท้เลยเด้นี่ว่าแต่
แม่น อันไม่ซ้ำอันนี้ล่ะแต่ว่ามันเป็น
อืม
อันเจ็ดเจ็ดมันก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ไม่ต้องอันกลับยาก เลขอ่ะ จังซี่ล่ะ
ฝันแต่ตองหวดฝันจังไดก็แม่
ฝัน ตองวดตองตอตองวดกับบ่ได้ฝันได้มาฝันตรงนี้นะ
ตรงไหน
ตรงว่าเขาสิมาเขาเด็กมันกำลังสิมาจับให้
อืม
มาตัวนี้เด้อเด็กเพิ่นว่าก็มาจับน้ำกันน่ะนะเด็กน่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่เห็นแต่เป็นเด็กหกกับเด็กเกตแต่ว่าลูกตัวที่สามนี่มันบ่เห็นน่ะนะ
อ๋อ
หรือมันจะให้แค่ ให้เบิ่งเอา
ค่ะเอฟ ซี จะชอบตรงกับแม่อุดรบ่เนาะค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ
จ้าให้พิจารณาเอา ค่ะ ก็ให้เบิ่งเอาน่ะ